อ่าก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผม M Silver ในช่องของ M Silver นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการลง mod Indicate Indicatia นะผมก็คือ mod ของ SteveKunG นะผมก็มีน้องคอมเมนต์ขอมานะครับผมบอกก่อนนะผมว่า mod นี้ผมได้ทำเป็นลิงก์เอ่อหนังสือสามเล่มไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะผมก็สามารถเข้าไปโหลดได้เลยนะผมนะครับคือถ้าโหลดออกมานะผมในในนี้ก็คือจะมีครบหมดเลยนะผมอ่ามีครบเตรียมสำหรับลงแล้วนะครับผมก็มันก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวจะอธิบายก่อนนะผมทำไมส่วนใหญ่คนหลายคนส่วนใหญ่ลงไม่ได้นะผมก็คือตอนแรกผมก็ลงไม่ได้เหมือนกันนะคือมันต้องใช้ ไอ้ตัวนี้นะผมคือเขาบอกว่าให้เนี่ยฮะให้โหลดตัว Mix Bootstrap หนึ่งจุดสาม นะผมผมก็เลยเข้าไปโหลดเหมือนกันนะของคนนี้นะผมของ แอล เอ็กซ์ Gaming นะผมผมเข้าไปโหลด แต่มันใช้ด้วยกันไม่ได้นะผมมันขึ้นเกม crash นะผมมันมีอ่าลิงก์อยู่ใต้นี้นะผมผมก็เลยโหลดลิงก์ตัวเนี้ย โหลดลิงก์มานี่ผมแล้วมันสามารถใช้ได้นะผมสามารถลง mod อย่างอื่นได้เช่นกันนะผมก็คือคือตัวนี้แหละผมลงไว้ให้แล้วผมคือชื่อมันเหมือนกันเลยนะชื่อมันเหมือนกันเลยชื่อมันเหมือนกันเลยแต่แนะนำก็คือใช้ตัวที่โหลดจาก เอ่อของคุณ SteveKunG นะผมตรงนี้ดีกว่านะผมตรงนี้ก็เอาไว้ก่อนนะผมตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจปิดไปได้เลยนะผมแต่ถ้าใครอยากจะลองนะผมก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะผมก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้หมดเลยนะผมใต้คลิปนะนี่คือช่องเขานะผมก็เขาก็มีสอนอยู่สำหรับคนที่ใช้งานไม่เป็นนะผมก็เขาก็มีสอนอยู่เอ่อ แถวไหนนะแถวนี้แหละงมๆนะผมไม่ดีอ่ะต่อเลยนะผมก็เดี๋ยววิธีลงนะผมก็ง่ายมาก อ่า มาตรงนี้นะผมแล้วก็พิมพ์เปอร์เซ็นต์ A P P D A T A data เปอร์เซ็นต์ก่อนผมให้ทีมทิ้งทิ้งพิมพ์ทิ้งเอาอุ้ย เอากด enter ไม่ได้โอ้ my god อ่ะอย่างนี้ก็ได้อ่ะพิมพ์อย่างนี้นะผมกดวินปุ่ม Windows บนคีย์บอร์ดแล้วกดตัว R นะผมหรือไม่ก็ทำอย่างนี้คลิกขวาตรงปุ่มนี้ start แล้วก็ run นะผมอย่างนี้เหมือนกันนะผม อ่ะ ก็บอกก่อนนะผมว่าไอตัวเกมเนี่ยมันต้องใช้ mod Forge ลงนะผม Forge mod Forge นะผมอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู mod Forge ผมก่อน อ่า mod Forge ผมใช้เป็นเวอร์ชัน สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งจุดสามเจ็ด นะผม อ่ะ ก็สามารถใช้ได้นะผมท่านผู้ชม เอ่อตาม step ผมก็คือ เอ่อถ้าเป็นตั้งแต่ สามสิบเจ็ด ขึ้นไปนี่คือผมไม่แนะนำแล้วนะตั้งแต่ สามสิบเจ็ด เพราะว่ามันจะใช้ Optifine ไม่ได้นะผมสำหรับคนที่อยากเล่น Optifine ด้วยนะผมเดี๋ยวผมแนะนำ ก็ให้ใช้ประมาณนี้ผมประมาณ สามสิบเจ็ด ลงมานะผมโอเคก็ให้ดูกันนะผม play เดี๋ยวสอนลง Optifine ด้วยนะผม ที่จริงก็ไม่ได้สอนอะไรขนาดนั้นนะคือแบบมันเป็น mod เก่าของผมไงที่อยู่ใน mod ตรงเนี้ยอ่า เดี๋ยวรอแป๊บนะครับ ถ้างงตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะผมเดี๋ยวผมจะมาตอบคอมเมนต์ไว้ให้นะครับ อ่ะก็ถ้านี่นะครับผมคือ mod Forge ปกตินะผมเวอร์ชันปกติผมใช้ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งจุดสามเจ็ด นะผมพูดอีกครั้งโอเคก็ออกก่อนนะผมก็ต้องลง mod Forge ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ mod Forge ไว้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับก็วิธีลงก็ง่ายๆนะผมเอ่อให้มาที่หน้านี้นะผม minecraft ก็ตามวิธีเมื่อกี้ที่บอกไปนะผมก็มาที่นี่หน้านี้นะผมก็สำหรับคนที่ยังไม่มีโฟลเดอร์ mod อย่างนี้นะผม mods ก็ให้คลิกขวา new แล้วก็โฟลเดอร์นะผมแล้วก็สร้างไฟล์นี้ขึ้นมานะผมก็เข้าไปเลยนะผมปั๊บแล้วเราก็ลงนี่นะผมอ่ะที่โหลดใต้คลิปนะผมไอ้ตรงนี้ก็โหลดเสร็จได้เลยปึ๊บลากใส่ผมขอ copy แล้วกันนะอ่ะให้ดูปั๊บอันนี้ก็ปิดไปได้เลยนะผมอ่ามันก็จะเป็นอย่างนี้เข้าเกมเลยปึ๊บ play ปั๊บอ่าครับผมก็นี่นะผมมาดูที่ mod นะผมนี่ฮะ Indicatia นะครับผม Indicatia นะผม <laughs> พูดผิดแล้วเนี่ยจะมี SteveKunG นะผมมาด้วยอ่ะก็สร้างโลกไปแล้วผมผมได้สร้างเอาไว้แล้วแล้วก็เข้าไปเลย ปกตินะผมถ้าเราไม่ลงตัว mix in bootstrap ตรงนี้นะผมมันก็จะไม่มีตัวหนังสือไอ้พวกอ่ามันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมๆอ่ะขึ้นมามุมจอครับท่านผู้ชม ถ้าไม่ลง mix in bootstrap นะมันจะขึ้นมาเป็นเหลี่ยมๆอ่ะท่านผู้ชมไอ้พวกไอ้พวกเนี้ยมันจะเหลี่ยมๆอ่ะมันจะเหลี่ยมๆเหลี่ยมๆมีเหลี่ยมๆเต็มเลย ถ้าลงไอ้ตัว mix in bootstrap นะผมมันก็จะเห็นอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะผม เอฟ พี เอส เอ็กซ์ วาย แซด อะไรเงี้ยนะผม อุ๊ยอุ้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 ยอ่ะกระตุกแป๊บหนึ่งนะเพราะให้เกมมันมันกำลังอ่ะมันกำลัง render distance นะของมันอ่ะเริ่มเริ่มดีละก็ประมาณนี้ ก็สามารถกด เอฟ สี่ ได้นะผม เอฟ สี่ บนคีย์บอร์ดปั๊บนี่มันจะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้นะผมแต่สำหรับคนที่เข้าไม่ได้นะผมก็ลองมาที่ Option Control นะผมแล้วก็เลื่อนมาให้สุดเลยนะผมมันจะเขียนว่า Indicatia นะผมอ่ะก็เนี่ยผมคลิก Config จี ยู ไอ นะผมก็สามารถเปลี่ยนได้นะผมใครที่ไม่ใช้ เอฟ สี่ นะผมแต่ตอนแรกๆที่ผมเข้ามามันก็เซตไว้ เอฟ สี่ อยู่แล้วนะอืมก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชมอ่ะใช้ได้หมดเลยนะไอ้พวกนี้ผมก็ไม่ได้ตั้ง <laughs> ไม่รู้ว่าใช้ยังไงนะท่านผู้ชมใครที่ใช้เป็นก็จัดการเลยนะผมอ่าเดี๋ยวจะมาดูนะผมอันนี้คือ mix mix in bootstrap ที่ผมโหลดมาจากหน้าเว็บของอีกคนนะผมอ่ะก็เดี๋ยวลองลบตัวนี้ออกปั๊บดูฮะมันจะเกิดอะไรขึ้นปั๊บดูฮะนี่ฮะมันจะเกิดอย่างนี้เลยแล้วก็เกม crash นะฮะมันเป็นอย่างเงี้ยผมก็เลยไอ้ตัวนี้ก็ลบไปนะผมให้ใส่ตัวเดิมอ่ะฮ่าปั๊บอ่ะวิอาเดี๋ยวก็จะมาสอนวิธีลง mod เลยนะผม mod อื่นๆนะผมสามารถลงพร้อมกันได้นะผมก็ลงหมดปกติเลยอันนี้คือผมลง mod อ่าวิธี craft นะผมแล้วก็ mod Optifine ก็คือ mod Optifine นั่นแหละอ่ะลงไปปึ๊บเพื่อผมจะใช้ Optifine นั่นเองเข้าเกมปึ๊บปกติครับผมเข้าเหมือนปกติเลย สำหรับคนที่อยากเล่น Mod Optifine เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบห้าจุดสอง นะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งเอ่อไม่ใช่ทิ้งดิเดี๋ยวผมจะขึ้นทางมุมขวาแล้วกันผมว่าสำหรับคนที่อยากเล่นนะผมจะสอนมันเป็นวิธีลงนะผมก็ไปดูได้เลยนะผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปอยากให้สอนอะไรก็ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ อ่าผมตอนนี้ก็เข้ามาที่ตรงนี้นะผมก็จะเห็นว่าหก mod นะผมก็คือนี่ นี่ที่ผมลงนะก็คือ mod ดูวิธี craft นั่นเอง แล้วก็มี Optifine นะผมก็แค่นี้แหละ easy ดูฮะว่ามันจะใช้ได้ไหม ตืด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 ไป ดูฮะดู นี่นะผมรอแป๊บนะฮะให้ให้เกมมันคันคันอะไรเอาไงนะเอ่อช้างอ๋อไม่ใช่ครั้งมันเป็นช้างอ่านผิดอ่านผิด ลืมเอ๊พูดติด แล้วก็เราสามารถที่ Optifine ดีครับ Video Setting แล้วก็เลือกได้เลยนะผม สามารถใช้ได้ร่วมกันได้เลยนะผม ก็คือใช้เหมือน mod ปกติเลยนะ ก็คือมันไปอยู่ที่ Mix in Bootstrap นะผม มันอยู่ที่ของ SteveKunG เขานะผม โอเคก็ อ่า ก็ใช้ได้ปกติเลยนะผม นี่แน่ เป็นไง ก็ใช้ได้ปกติเลยนะผม แต่นี่เหมือนเป็นบั๊กอะไรสักอย่างนะอ่า เห็นไหมฮะ ก็ประมาณนี้ใช้ได้นะผมใช้ได้ ถือว่าเล่นได้ ถือว่าเล่นได้ กด เอฟ สี่ นะก็ถือว่ากดได้นะผม ไม่รู้ว่ามันใช้ไง <laughs> โอเคครับผม คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อน ไว้เจอกันในคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมนะครับ อยากให้สอนอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปอีกครั้งนะผม โอ้พูดไปสามครั้งแล้วในคลิปนี้ โอเค ไปแล้วครับผม คอมเมนต์ได้นะผม คอมเมนต์ได้ ไปแล้ว บ๊ายบาย ฟิวๆ ไปแล้วไปแล้ว ใต้คลิปนะครับผม ใต้คลิป ใต้คลิป